ยกมือสาธุอนุโมทนาบุญก็ได้บุญร่วมกั๋นเจ้า วันนี้น้องพรรณีกับครอบครัวเดินทางไปทำบุญเลี้ยงเพลพระ พร้อมกับเลี้ยงโรงทานผู้ที่มาร่วมงานเจ้า เลยเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ มาฝาก และเอาบุญมาฝากแฟนซอทุกคนเจ้า บ่ากองฮับศีลฮับปอนเรียบร้อยแล้ว บรรเลงเลยเจ้า ย่างแบบเต๋าไฟฟ้าพร้อมกับเต๋าถ่านแบบอี้เลยเจ้า กลิ่นหอมตลบอบอวลเลยเน่อ กับน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรของน้องพรรณี ถ้าใผได้จิมรับรองว่าติดใจ๋แน่นอนเลยเจ้า บ่ปอได้เชฟลูกอำเภอแม่แตงมาเจ้า นี่ ก้าดูคนแป๋งหม่าล่าแล้วมันน่ากิ๋นก่อเจ้า โอ้โห นอกจากปิ้งย่างหม่าล่าแล้วนะเจ้า ยังมีน้ำลำไยแล้วก็สาคูลำไย ผลไม้ผลผลิตจากสวนเลยนะเจ้า กิ๋นหม่าล่าเผ็ดๆ ฮ้อนๆ นะ ได้น้ำลำไยนี่จื้นใจ๋เลยเจ้า นี่บ่าวน้อยสะเมิงเน่อ มาจ้วยปิ้งย่างหม่าล่าตึงสองคน ขอบใจ๋น้องนักๆ นะเจ้า ผ่อคลิปน้องพรรณีแล้วเป๋นคลิปพากย์เสียงตวย เปื้อนๆ แฟนๆ ซอชอบก่อเจ้า ไว้น้องจะทำคลิปแบบนี้หื้อดูกั๋นบ่อยๆ จ้วยกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋ตวยเน่อ จะมาพากย์มันๆ หื้อฟัง